กราบสวัสดีชาววันพีชชาวแกนไลน์ชาวนิโวทั้งหลายด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผม BigPewZ นะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม One Piece Fighting Path นะครับผม ซึ่งก็ไม่แปลกใจว่าทำไมผมไม่ได้อัดคลิปมาหลายวันนะครับ เนื่องจากช่วงใกล้จะสอบก็ต้องมาเคลียร์งานการเรียนนะครับ ก็เลยไม่มีเวลาว่างนะ ก็ไม่ค่อยมีเวลาเอ้ยทุยก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างที่จะอัดคลิปเท่าไหร่นะครับ ก็ขออภัยจริงๆนะที่ใคร รอคลิปจากผมอยู่นะ โอเค ก็วันนี้ก็ ทางตัวเกมได้ทำการอัปเดตนะครับ ไม่ได้ทำการอัปเดตอัพตัวละครใหม่หรืออัพเนื้อหาใหม่นะครับ แต่ทำการปรับสมดุลของตัวละครนะครับ ตัวที่ถูกปรับนั่นก็คือ shanks นะครับ ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวอื่นๆอีกผมไม่ค่อยรู้นะครับ แต่ผมรู้ว่า shanks โดนปรับแน่นอนนะครับ เนื่องจากตัวที่มันโกงมากๆนะครับ ก็คือมันโกงมากๆทุกคนแบบแทบจะกดออกเลยนะ ถ้าเจอ shanks เนี่ย คือเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะพิ้ว เร็ว แล้วก็ skill ค่อนข้างที่จะโกงกว่าชาวบ้านเขานะครับ โอเคก็จะมาทดลองว่ามันถูกปรับอะไรมาบ้างนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยละกันเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆนะครับ โอเคก็ไปดูกันว่ามันถูกปรับถูก nerf อะไรบ้างนะครับ โอเคนะครับก็มาอยู่ในการทดลองแล้วนะครับ ก็คือมา ดูซิว่าจะโดน nerf ตรงส่วนไหนของ shanks มั่งนะครับ โอเคครับ โอเคครับ ส่วนแรกเลยที่ถูก nerf นะครับ ก็คือหลอด skill ไอสีแดงของ shanks นะครับ ก็คือจะเพิ่ม หลอด stack เนี่ย เพิ่มเวลามากขึ้นนะครับ ก็คือค่อนข้างที่จะนานที่จะชาร์จหลอดเต็มนะครับ ผมทำให้ดู ดูนะครับ คือค่อนข้างที่จะนานจะชาร์จเต็มนะครับ ก่อนที่จะเปิด skill ปล่อยใส่ศัตรูนะครับ ดูนะครับ เนี่ยค่อนข้างที่จะนานมากๆนะครับ คือจะก่อนที่จะ ใช้ได้เนี่ย ปกติเนี่ยจะใช้ได้ทันทีเลยนะครับ แบบไม่กี่วิเองนะจะ สามารถเปิด พลังมันได้เลยนะครับ แต่โอ้โห ตอนนี้ถูก nerf เรียบร้อยนะครับ คือค่อนข้างจะใช้งานยากขึ้นนิดนึงนะครับ เนี่ยครับโอ้โหค่อนข้างจะนานมากนะคือจะก่อนจะใช้ได้เนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับ คือต่อจากอันนี้เลยก็คือ ถ้าเมื่อปล่อยกดใช้ skill เนี่ยคลื่นดาบเนี่ยจะสั้นลงนิดนึงนะครับ คือจะสั้นลงกว่าเมื่อก่อนนะครับ คือเมื่อก่อนเนี่ย ตี 2-3 ครั้งก็ถึงศัตรูแล้วครับ แต่ครั้งนี้จะตีประมาณ 3-4 ครั้งนะครับ ก่อนจะถึงศัตรูได้นะครับ ก็คือ ทำให้เล่นยากอีกนิดนึงนะครับ คือไอตัวละคร shanks เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับ skill นี้ ทำให้ shanks กากมากยิ่งขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ ก็คือ skill หนึ่งนะครับ skill หนึ่งเนี่ยปกติเวลากดใช้เนี่ยจะมีสถานะสีแดงตรงตัว shanks นะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดู เนี่ยไม่มี skill สีแดงรอบๆตัวของ shanks นะครับ คือสถานะสีแดง สถานะสีแดงเนี่ยคือสามารถต้านสถานะได้เกือบทุกสถานะเลยนะ ก็คือ มันจะช่วยสวนศัตรูได้มากยิ่งขึ้นนะ แต่ตอนนี้ shanks ไม่มีเรียบร้อยแล้วครับ ก็คือทำการ nerf เรียบร้อยนะครับ คือไม่มีแล้วนะครับ เนี่ย คือทำให้ต้องระมัดระวังในการใช้มากยิ่งขึ้นนะครับ skill หนึ่งของ shanks ก็ประมาณนี้นะ โอเค ต่อมาครับ skill สอง skill สองเนี่ยก็ไม่น่าจะโดน nerf นะ ก็คือน่าจะปกตินะครับ คือ skill สองนะครับเนี่ย คือ skill สองเนี่ยปกติเลยครับ ไม่น่าโดน nerf อะไรนะครับ ก็สามารถ dash ไป dash มากลับไปกลับมาได้นะครับ แล้วก็ใช้ skill พิเศษที่สองได้ตามปกตินะ ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับที่ โดน nerf อีกแล้วนะครับ ก็คือ skill อันนี้นะครับ โดน nerf เวลาหลุมดำเกิดนะครับ โดน nerf เรื่องเวลาหลุมดำนะครับ เวลาใช้นะครับ ส่วนต่อมานะครับก็คือ nerf ทำให้ shanks กากอีกยิ่งขึ้นไอ้กากมากยิ่งขึ้นเลยนะครับ นั่นก็คือการโจมตีปกติของ shanks เนี่ยไม่สามารถลบล้าง skill ของศัตรูได้อีกต่อไปแล้วนะครับ ก็คือ จะทำให้ศัตรู skill ได้ส่วนได้มากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ผมเห็นด้วยนะครับ ก็คือ skill ไอการโจมตีปกติของ shanks เนี่ยมันโกงเกินไปจริงๆนะ ก็คือไอ skill ของสายโลเกียของศัตรูเนี่ยมันไม่สามารถทำอะไร shanks ได้เลยนะ ถ้า shanks แบบกดตีธรรมดาไปเรื่อยๆมันก็ล้างไปเรื่อยๆอ่ะ อันนี้ผมเห็นด้วยนะครับ ก็คือ ลบล้างเอามันออกไปเถอะนะครับ มันโกงเกินไปจริงๆนะครับ เจ้า shanks เนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูนะ รอเลยรีบปลด skill กัน เดี๋ยวโอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เอ้า เนี่ยครับไม่สามารถ กดตีได้อีกต่อไปนะครับ ครับ เนี่ยไม่สามารถตีล้างได้อีกต่อไปแล้วครับ ก็คือเป็น skill เป็นการ nerf ที่ทำให้ shanks ดูด้อยมากมากเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือเจ้า shanks เนี่ยก็ถูก nerf มากพอสมควรนะครับ ก็คือการโจมตีปกติเนี่ยไม่สามารถลบล้างได้แล้วนะครับ ก็คือถึงแม้จะกดคลื่นก็ตามนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะเนี่ย เนี่ยขึ้นดาบ แล้วปล่อยเพื่อน นี่ครับ ยังไม่สามารถลบได้นะ เมื่อกี้ผมตีแหลกค้างมากเลยนะคือไม่สามารถลบได้เนี่ยก็คือไม่สามารถลบได้นะครับถึงจะเปิดคลื่นหรือไม่เปิดคลื่นนะครับการโจมตีปกติเนี่ย ไร้ผลมากๆนะครับ skill แชงคูสเนี่ยแต่ว่า skill การชาร์จเนี่ยสามารถลบล้างได้นะชาร์จ skill หนึ่งอ่ะ ผมพาไปดู นี่ครับก็คือสามารถล้างได้นะ skill หนึ่งก็ยังปกตินะ ส่วน passive เนี่ยผมไม่รู้น่าจะปกติหมดเลยนะครับแต่ผมไม่รู้นะว่ามันปรับอะไรบ้างนะไอ้ skill passive ทั้ง3 skill เนี่ยแต่ผมว่าน่าจะปกติเหมือนเดิมนะครับไม่น่าปรับอะไรนะครับ ก็มาดูที่ว่าการ PVP เนี่ยจะ พิ้วเหมือนเดิมไหมครับเพราะว่าไอ้แชงคูสเนี่ยมันจะเก่งเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ ผมจะมาเล่น PVP โชว์กันนะครับโอเคก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับโอเคไปดูกันเลยโอเคก็มาแล้วครับคือเกมแรกนะครับโอ้โหฝั่งตรงข้ามก็มีแชงคูสนะครับหนวดดำแล้วก็ เอสหมัดอัคคีนะครับ ก็จะ กะว่าจะรีวิวเหมือนกันนะเจ้าเอสหมัดอัคคีนะ แต่ก็ไม่มีเวลานะครับ โอเคอย่าไปชาร์จเลยครับมันเสียเวลานะครับ โอ้ยเรียบร้อยเสียท่า โอเค เรียบร้อยครับ เสียท่าเรียบร้อยแล้วครับ โอ้โห โอ้ยเกือบเหมือนกันครับ โอเคเขาเรียบร้อยนะ โอเค ulti แล้วครับอย่าไป งก โอเค skill มิติดำลดลงนิดนึงนะก็เริ่มใช้เลยครับ โอเค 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 โอเคครับอุ้ยเกือบแล้วนะเกือบ โอเคโอ้ยหนวดดำไอ้หนวดขาว มา ไม่เคยกลัว มาดิหนวดขาวนะชายที่เก่งที่สุดในโลกเหรอ เนี่ย สังเกตได้เลยว่าหลอดไอ้ skill แชงคูเนี่ยค่อนข้างที่จะนานมากๆนะคือปกติเวลาใช้พวกนี้มันจะควรนี่เลยนะ คือตอนนี้โหนานมากๆนะกว่าจะไอเกตไอหลอดเนี่ยมันเต็มเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะโหเห็นได้ชัดว่าแชงก็ กากลงนะครับแต่ว่าผมก็ ไม่แคร์อะไรครับเพราะผมเก่งมาก ผมก็ไม่แคร์อะไรนะเพราะว่าผมเก่งมากครับ กูโม้ยอ่ะ ใช่ผมไม่แคร์อะไรอยู่แล้วผมเก่งมาก โอ้โหดูเลือดมันนิดเดียวนะครับ ไอชิปหาย ออกเรียบร้อยแล้วครับโอ้โห อี ถึงจะ nerf ยังไงก็โกงเหมือนเดิมนะครับไอ้เจ้า shanks เนี่ยแม่งโกงทั้งอนิเมะทั้งในเกมเลยนะเห็นทุกเกมนะว่าไอ้ทุย shanks เนี่ยมันโกงชิบหายนะ ก็สมควรนะครับคือ ถึงอนิเมะจะบทน้อยแต่ก็ 100% นะครับ เป็นตัวละครที่ ผมชอบตัวหนึ่งนะในเรื่องวันพีซเนี่ยรองลงมาก็ตาเหี่ยวมีฮอกนะครับแต่ก็ไม่ค่อยมีบทเลยนะตัวที่ผมชอบเนี่ย นั่นก็แปลกเหมือนกันนะเมื่อไหร่ได้โชว์เหมือนกันนะ โอเคก็จบมาเรียบร้อยนะก็ ฝ่ายตรงข้ามก็น่าจะเน็ตหลุดนะครับโอเคไปเกมต่อไปเลยครับ โอเคนะครับก็มาเกมที่2แล้วนะครับโอ้โหฝั่งตรงข้ามก็มีเลลี่นะครับ แล้วก็คิสลูแล้วก็ shanks นะครับ ถึงจะ nerf ยังไงก็เป็น meta shanks เหมือนเดิมนะครับ โอเคเปิดขึ้นไปเลยครับ โอเค โอ้ยชิบหายแล้วผมกดผิด โอเคก็ยังได้อยู่มาไอ เรียบร้อยออกเรียบร้อยเลย เป็นไงตัวละครที่ ถึงจะโดน nerf ไงมึงก็จะกดออกอยู่แล้วนะครับไอ้ shanks เนี่ยคือ skill มันโกงชิบหายนะครับ โอเคนะครับก็เป็นเกมที่3แล้วนะครับโอ้โหฝั่งตรงข้ามก็มีหนวดขาวนะครับแล้วก็ shanks เหมือนเดิมอีกแล้ว แล้วก็โบอาร์เฮนคอกนะครับ โอ้มา ไอ้ passive คลื่นเนี่ยผมแนะนำเลยมันเป็น skill ที่เปิดเกมได้ดีนะ อุ้ย โอเคสวยครับ โอเคเปิดได้สวยครับ เปิดสวยงามสวยสวย โอเคอย่าไปช้านะปล่อยแม่งเลย แล้วก็ใช้รัว แล้วก็ ulti แล้วก็ใส่ใส่ใส่แม่งไปเลย โอ้ยชิบหายอยู่ลั่น หายแล้วชิบหายแล้ว อยู่ลั่นหรือไง ลั่นแล้วไง เรียบร้อย เก็บไปหนึ่ง ร้อนนะสิ โอเคครับ อุ้ยไม่โดนได้ไง เฮ้ยไม่โดนได้ไงงงนะงงใช่กูงง เอาชิบหายแล้วไงมันก็เปิด ulti โอ้โหเรียบร้อย แต่ไม่เป็นไรนะโดน nerf นะครับไอหลุมดำเนี่ยค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าอะไรวะมัน สั้นลงอ่ะ มันไม่นานเหมือนเมื่อก่อนอ่ะเมื่อก่อนโหมึงนานชิบหายเลยครับ คือไม่ได้สวนอ่ะ โหแล้วก็กูก็โดนสวนเนี่ย มันก็ชิบหายแน่นอนเนี่ยโอ้โหไม่ชิบหายวะ โอ้โหเรียบร้อยเลยเย้ยแม่งกดไม่ทัน มา ดูสิว่า โอเค โอ้เรียบร้อย ไม่ได้เดิน อีเหี้ยเอ้ย เลลี่มันก็ไฟไม่เป็นเหมือนกันนะเหี้ยมันโดน nerf บ่อยมากนะไอ้เลลี่เนี่ย โอ้โห เอาละน้อง น้อง skill น้องไม่สามารถรีดได้แล้วโอ้ยชิบหาย โอ้โหเรียบร้อย โอ้โหน่าจะแตก โอ้โหเขาไป skill นั้นนะ โอ้ สุด map เลยนะ อะไรน้อง โอ้โห โอ้ยโดนได้ไงนี่ โดนได้ไงนี่ โอเคโดนเรียบสองแล้ว มาดิ เรียบร้อยไม่มี skill partner แล้วมึงอ่ะเรียบร้อยแตกไปดีน้อง นี่เหรอ shanks โอ้ยเหยียบ เฮ้ยที่รักของเรา อุ้ย โอ้ทำไม ที่รักโหดร้ายกับเราจัง คนแฮนค็อกแฮนค็อกแฮนค็อก แฮนค็อกแฮนค็อก แฮนค็อกแฮนค็อก แฮนค็อก โอ้แฮนค็อกแม่งใจร้ายกูมาก มึงรักกูไม่ใช่เหรอฮะน้อง เออมึงรักกูไม่ใช่เหรอฮะฮะ มึงเป็นแฟนกูไม่ใช่เหรอมึงโหดน้อยก็จูจังทุยกูจังฮะน้อง แล้วก็บาซูก้าไปดิโอ้โหเรียบร้อยดู โดนบาก้าไปดิเหี้ย โอ้ยโอ้โหกดหลบไม่ทัน เรียบร้อยตายแตก โอ้โหตานี้เพเรียบร้อยโอ้โหเหี้ย แม่งเอ้ยโอเคไปตาสุดท้ายดีกว่าครับ โอเคครับก็มาเกมที่3แล้วนะครับก็โห ตึงทั้งนั้นเลยนะมีทั้งโอ้โหลูฟี่ อาคาอิยุทก็ shanks โอ้ย แล้วไงฮะมึงเก่งมาจากไหนฮะไอ้ลูป่วยหกหีเอ้ย นี่ไงสัตว์ เดี๋ยวมาดิมาดิ โอ้ย อ่ะนะมึงเก่งเหรอมึงเก่งเหรอ เก่งว่ะมันเก่ง มันเก่งไงมันเก่งไงมันเก่ง เก่งแล้วไง กูเนี่ยทำให้มึงเป็น โจรสลัดนะเว้ย นี่ไงแล้วกันตีไปเลยสวยๆงามๆ เรียบร้อย แตกไปดี โอ้โหเฮ้ยกระจกแตกก่อน อ้าวเรียบร้อยเขาก็พลาดนะครับ แล้วก็ skill แม่งไปเลยนะครับ อย่างงกไปเลยนี่เรียบร้อยแตกหนึ่ง โอเคมาตัวละครที่ทุกคนเกลียดนะครับไอ ยุทธเนี่ยไอยุทธ โอ้โหเรียบร้อยพลาดชิบหายแล้ว โอ้ยโดน ระเบิด โดนระเบิดถังขี้รัวๆเลย เอ้า อะไรครับเนี่ย โดนได้ไงครับเนี่ยโอ้โปรวะเนี่ยโปรแล้วเนี่ย เรียบร้อย โอ้โหเรียบร้อยแล้ว โอ้โห โอ้โห อะไรกระจกแตกไวเกิน กระจกแตกไวเกินแล้วก็ติดสวยๆงามๆไปอีกทีหนึ่งทีหนึ่ง รอจังหวะดีๆโอ้โห อะไรครับเนี่ย เรียบร้อยไม่ได้ทันไม่ทันนะน้องไปเรียนมาใหม่ แล้วก็เจอ shanks อีกแล้วไง เอ๊ะ อุ้ย โอ้ชิบหายแล้ว แตก โอเคมาดูวิธีแก้ทาง shanks ดีกว่า skill แม่งไปเลยนะครับ แต่ลืมไปว่า skill หนึ่งแม่ง ลบล้าง skill นี่หว่าไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วก็โดนอีกแล้วโอ้โห โดนอีกแล้วไอ้เลลี่กู ผมเล่นเลลี่แทบไม่ชนะเลยนะคือมันตัวมันกระโปงโป้งอ่ะ บางคนบอกว่า step มันเกี่ยวกับฝีมือคุณลองมาลองเล่นสิ แทบไม่ชนะทุกตัวเลยนะไอ้เลลี่เนี่ย คือแบบ อะไรอ่ะคือมันจะอะไรกงโป้งเอ๊ะกระหลงโป้งขนาดนั้นอ่ะโอ้โหตานี้น่าจะแพ้อีกอ่ะ โอเคสวย สวยนะครับสวย สวย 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 แล้วจังหวะดี อุ้ยหายแล้วไง หายแล้วไง หายแล้วไง หายแล้วไงชิบหายเปล่าชิบหายเปล่า อ่ะทางตันแล้วมึงอ่ะโอ้ย เหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ยเหี้ย แล้วก็อันตีสวยๆงามๆไม่ดี เรียบร้อยเอาพานะ โอ้โห โอ้โหดู โอ้ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว
Easy.
ชิบหายแล้ว โอ้ชนะ โอ้โหเกือบแล้วนะ ดีนะ skill ไอ ultimate แม่งเดินมาข้างหน้าไม่งั้นโอ้โหผมแพ้มานานแล้ว โอเคนะครับบทสรุปเลยก็คือไอเจ้าตัวละคร shanks เนี่ยที่ถูก nerf ต่างๆ นานาเนี่ยก็ทำให้ สมดุลนะ ความคิดผมอะทำให้ตัวละครแบบตัวอื่นมันเล่นง่ายมากยิ่งขึ้นนะไม่ใช่แบบ มึงจะโกงชิบหายอะไรประมาณนั้นครับ ก็การ nerf ครั้งนี้ ผมคิดว่า ผมว่าคิดว่าสมดุลนะครับคือไอตัวละคร shanks เนี่ยมันโกงมากเกินไปฮะตอนที่มันมาใหม่ๆนะ โอเค การ nerf ครั้งนี้ก็ทำให้ เกมดูดีมากยิ่งขึ้นครับไอตัวละครใหม่ๆมันไอตัวละครอื่นๆเนี่ยมันสามารถเล่นได้ทั่วถึงทั่วไปนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ตัวละคร shanks ก็ยังคงพลิ้วเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องใช้ skill play นิดนึงนะครับ ก็ประมาณนั้นครับ ตัวละครใหม่ที่มาเดือนนี้นะครับ ก็เห็นภาพเป็น trailer เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นนามิ2ปีนะครับ ใครที่รอนามิ2ปีก็เก็บตั๋วเก็บผลไม้ทองดีๆไว้นะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะโหดหรือเปล่านะครับ อาจจะเป็น skill แบบ นามิแบบลบล้างเหมือน shanks ก็ได้นะครับ อาจจะโหดกว่า shanks หรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเคก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย